ไปยังเบิร์ดทีนี้
ไปจ้า
อ่ะน้องอีฟขออนุญาตเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นครับพูดถึงความรู้สึกการสูญเสียครั้งนี้ในชีวิตหน่อย
เอ่อ ความรู้สึกก็คือมันมัน มันมีช่วงเวลาหลายช่วงเวลานะคะที่เรา ที่เราก็รู้แหละว่าสักวันหนึ่งก็คงคงคือทุกคนมันจะมีแบบจุดที่เราจะต้องต้องลากัน ถึงเราจะคิดว่าเออเราทำดีที่สุดแล้วเราทำทุกอย่างแล้วเราพร้อมแล้ว มันก็คง ไม่พอ
อืม
แต่คืออย่างที่พี่บอกว่าช่วงหลังนี้คือคุณพ่อทานได้น้อยใช่ไหมคะพี่คะ
หลายเดือนแล้วค่ะคือคุณพ่อทานได้น้อยมาหลายเดือนนะคะ ก็จะมีเอ่อ จริงๆก็คือตั้งแต่ช่วงช่วงสิ้นปีที่แล้วนะคะช่วงตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีก แต่เขาก็จะ ดีขึ้นเป็นพักๆคือหมายความว่าบางช่วงก็พอพอเริ่มสดชื่นขึ้นก็จะเริ่มทานได้มากขึ้นหน่อย แล้วก็จะเริ่มทานไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่สลับสลับ
อย่างช่วงล่าสุดนี้ไม่ทาน
จริงๆช่วงล่าสุดที่ไม่ทานนี่ไม่ได้นานมากนะคะแต่ว่าด้วยความที่ ร่างกายมันก็ถดถอยเนื่องจากว่าถึงคำว่าทานได้เนี่ย ก็ใช้คำว่าสัก แปดเก้าช้อนนะคะประมาณนั้นแค่นั้นเองทานไม่ได้ก็คือไม่ทานเลยหรือทานแค่ช้อนสองช้อน นะคะแล้วช้อนก็ช้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณพ่อก็ ไม่อยากใส่ ทูบนะคะหรือว่าสายในการในการให้ค่ะเพราะว่าคุณพ่อไม่ชอบ คือในการ พยาบาลดูแลเนี่ย บางคนก็บอกว่าทำไมเราถึงไม่ บังคับล่ะ เรา ครอบครัวเราเนี่ยอยากให้ สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ตามนะคะเราอยากให้พ่อมีความสุขที่สุด นะคะ บางทีการบังคับจิตใจคนไข้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดที่ควรทำ
คือเลือกในทางที่คุณพ่ออยากทาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
สบายใจ
สุดท้ายแล้วเนี่ยอีฟก็ยังคิดว่าเราก็ยังโชคดีที่ ที่ได้ทำให้พ่อมีความสุข คือเราได้พยายามทำให้พ่อมีความสุขมากที่สุดนะคะก็คือฝืนใจเขา ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะมันมีบ้างเหมือนกันที่ต้องฝืนใจเนาะอะไรเงี้ยกินยาอะไรเงี้ยแต่ก็ อย่างน้อยวันนี้เราก็ถือว่า เราไม่ต้องมานั่งเสียอกเสียใจว่ารู้งี้เราไม่บังคับพ่อดีกว่ารู้งี้เราไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
น้องอีฟตลอดระยะเวลาการรักษาคุณพ่อมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคอย่างดีใช่ไหมครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
หมายถึงว่าตอนกำลังใจในการสู้กับโรค
คือมันก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะเพราะว่า บางทีเขาก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆนะคะเหนื่อยมัน มันคือบางคนก็จะเข้าใจว่าพ่อมาป่วยไม่นาน จริงๆแล้วคุณพ่อก็เป็นมาสามปีกว่าแล้วนะคะ ทุกช่วงเวลามันก็เหมือนตั้งแต่ตั้งแต่สามปีที่แล้วเนี่ยมันก็มีหนักบ้างเบาบ้างนะคะแต่จริงๆก็ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาตลอด มันก็อาจจะมามามาในช่วงหลังเนี่ยที่ที่ต้องมา มารักษาเพิ่มเติมมันก็อาจจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างมาก
ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะไปโรงพยาบาลมีอาการอะไร
จริงๆก็ไม่ได้มีอาการอะไรเพิ่มเติมค่ะคุณพ่อเนี่ยวันที่จะไปโรงพยาบาลเนี่ยก็คือตรงกับวันที่คุณหมอนัดนะคะ แล้วก็ ก็ตั้งใจกันแค่ว่าอยากให้พ่อเนี่ยได้ไปสักสองวันสามวันเพื่ออย่างเงี้ยค่ะคือไปให้อาจจะให้คือเนื่องจากว่าพ่อทานไม่ได้แล้วคือคราวนี้เขาดูผอมลงเยอะนะคะดูเยอะมากเลยต้นเนี่ยอุ้มแบบอุ้มลอยเลยเบามากนะคะอีฟก็ยังอุ้มได้เลยเวลาขึ้นเตียง ก็เลยก็เลยตัดสินใจว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าถ้าตรงวันหมอนัดอะเข้าไปแล้วเนี่ยหมออาจจะให้น้ำเกลือหรือให้สารอาหารให้วิตามินอะไรเพิ่มเติมให้เขาสดชื่นขึ้นหน่อย เราก็คิดว่าเออพ่ออาจจะเข้าไปสักวันสองวันแค่นั้นแหละแล้วก็น่าจะได้กลับบ้าน แผนก็คือแบบนั้น แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปจริงๆเนี่ย เขาก็ มีเรื่องของเสมหะนะคะที่ เหนียวข้นมากแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย หายใจไม่ออกนะคะก็มีการดูดเสมหะ แล้วก็พ่อก็ค่อนข้างแบบ เรียกอะไรอะ เอ่อนอนนอนราบแล้วไม่สบายเพราะว่าเนี่ยค่ะก็คือเป็นเรื่องคงเป็นเรื่องที่แบบเขาอึดอัดหายใจไม่ออกเรื่องเสมหะอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจดูดเสมหะทีนี้ทีนี้ การดูดมันก็คงคงเจ็บแล้วคงทำให้เหนื่อยนะคะประมาณนึงเลยแหละแล้วก็ความดันก็ตกอะไรเงี้ยค่ะหมอก็พยายามใช้ยาใช้สารน้ำกระตุ้นค่ะ ก็ มันก็ไม่น่า ไม่น่าจะตกขนาดที่ที่ที่เขา ที่เขาจะที่เขาจะไปนะคะ แต่ก็คิดว่า คงเป็นเพราะว่า ความบอบบางของเขาในภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยมันมาก เอ่อ เราอาจจะคิดว่าเออไม่น่าไม่น่าอะไรเงี้ยแต่ว่า เราไม่รู้ว่าข้างในเขาคือเขาเขาก็คงคงเหนื่อยมากแล้ว ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าความดันก็ ความดันก็ตกแล้วก็ ยาก็กระตุ้นไม่ขึ้นค่ะ
ก่อนหน้านี้
ไม่ได้อยู่ค่ะเอ่อพอดีก็อย่างที่บอก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควรนะคะ นอกจากพ่อเองเนี่ยคุณแม่ก็ค่อนข้าง เหนื่อยนะคะเหนื่อยเลยแหละเพราะว่า พ่อไม่กินแม่ก็ไม่อยากกินค่ะเขาก็ เขาอยู่ด้วยกันมาเนาะเขาก็ดูแลกันมาก็ ตอนที่คุยกันเรื่องว่าหมอนัดคุณพ่อจะเข้าโรงพยาบาลเราก็เลยคุยกันว่าอ่ะถ้างั้นเนี่ยถ้าพ่อไปแค่วันสองวันเนี่ยเราก็พอดีมีธุระที่จะต้องไปไปคุยงานที่เขมรนะคะก็เลยคุยกันว่าอ่ะงั้นพาแม่ไปด้วยเนาะเพราะไม่มีใครอยู่บ้านก็คิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเอาคุณแม่ไปด้วยละกันพ่อไปนอนโรงพยาบาลสองวันกลับมาเราก็ไปรับพ่อกลับบ้านเราก็ไปคุยงานสองวันกลับมาก็ไปรับพ่อกลับบ้านนี่นี่นี่คือที่เราที่เราคุยกัน มันหักป่ะคะมันหลุด
ไม่เป็นไรพี่
แล้วก็เอ่อก็ในวันที่เดินทางนะคะในวันที่เดินทางก็คือเช้าเราก็อยู่ส่งพ่อขึ้นรถเรียบร้อยคุยกันว่าโอเคพ่อไปหาหมอนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะเดี๋ยวไปรับที่โรงพยาบาลนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคก็ไม่มีอะไรก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเหมือนเหมือนทุกวันที่ที่เข้าเข้าออกออกนะคะแต่ด้วยความที่คือปกติแล้วเนี่ยช่วงนี้เราก็เวลาที่ต้องไปเฝ้าไข้เนี่ยเราจะต้องตรวจ พี ซี อาร์ ซึ่งก็ตรวจตรวจแล้วเนี่ยเราก็จะผลัดกันเฝ้าทีละแบบห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เที่ยวนี้เราคิดว่าแค่สองสามวันอีฟก็เลยบอกว่างั้นให้ผู้ช่วยกับผู้ดูแลไปเฝ้าอีฟจะพาแม่ไปพักผ่อนบ้างนะคะให้เขาได้ไปหายใจหายคอบ้างก็โอเคส่งพ่อขึ้นรถช่วงเช้าเสร็จเราก็เดินทางนะคะเราก็เดินทางเราก็โทรคุยกันโทรคุยกันว่าโอเคคุณพ่อได้ห้องหรือยังยังนอนรอห้องอยู่นะรอผลโควิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยกันเป็นช่วงๆก็ดูไม่มีอะไรค่ะดูไม่มีอะไร
คือนี่คือคือคือใครได้พูดคุยกับคุณพ่อ
อีฟคุยกับผู้ช่วยค่ะเพราะว่าคุณพ่อพอตรวจโควิดเสร็จก็นอนพักที่ อี อาร์ นะคะเขาก็ไม่ให้ญาติเข้าไปเฝ้าเนาะ อี อาร์ ช่วงนี้นะคะก็โอเคก็รอพอได้ห้องก็คือคือมันเป็นเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเราเรามีเรามีเขาเรียกอะไรอะเหมือนไม่ใช่กิจวัตรแต่มันเป็นสิ่งที่เราทำกันตลอดช่วงที่ผ่านมา
เป็นกิจวัตรปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมันเป็นเป็นช่วงที่ผ่านมาเราทำกันอย่างนี้มาตลอดเพียงแค่ว่าคราวนี้มันไม่ใช่อีฟที่เป็นคนพาไป
คือเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็พอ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 ช่วงกลางคืนค่ะก็ไม่มีอะไรคุยกันครั้งสุดท้ายก็โอเคเราก็เข้าที่พักอะไรเรียบร้อยสวดมนต์แม่เขาก็คุยกันว่าโอเคพ่อโอเคไหมก็บอกว่าเนี่ยดูเขาดูเขามีเรื่องเสมหะก็คุยกันแค่เรื่องเสมหะดูไม่ได้มีอะไรแล้วก็พอตีสองตีสองนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผู้ช่วยก็โทรมาเรื่องเรื่องความดันที่สารน้ำเอาไม่ขึ้นแล้วก็คุณหมอก็โทรมาปรึกษาเรื่องการใช้ยากระตุ้นความดันแล้วเพื่อนก็เลยเอ่อผู้ช่วยก็ถามว่าพรุ่งนี้กลับเลยได้ไหมบอกได้เดี๋ยวจะโทรไปแจ้งเรือให้เขาขอขอขอเขาให้มารับเช้าเลยหกโมงนะคะก็เตรียมเตรียมว่าโอเคหกโมงกลับ
อืม
แต่พอตีสี่ พ่อโทรมาใหม่ ว่า ไม่น่าไม่ได้ได้นาน อยากให้คุยเลย ซึ่งเราก็ยังงงๆอยู่เลยว่า อ่ามัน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  มันไม่น่าจะไปถึงตรงจุดนั้นนะคะ แต่ แต่พอเราเห็นเขาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากให้เขากังวลใจ หรือทุกข์ใจนะคะ อีฟก็ได้แต่บอกเขาว่าถ้าพ่อเหนื่อย ก็ขอให้พ่อพักเลย ไม่ไม่เป็นไรใจก็คิดเหมือนกันว่าเราควรจะบอกเขารอหรือเปล่าเหมือนกับว่าคือบางคนอาจจะบอกว่าเออรอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่า ถ้าเราพูดกับแบบนั้น เราก็คิดว่าเขาคง ไม่โอเค ก็เลยตัดสินใจบอกเขาว่าแม่ก็พูดเหมือนกันว่าเออพ่อ ไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยเรา พวกเรารักพ่อมากที่สุด แล้วก็เขาก็ค่อยๆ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 หลับไป เสียใจค่ะแต่ก็เชื่อว่าพ่อเข้าใจ เพราะว่า คือ มันไม่มีใครรู้เรื่องแบบ ไม่มีใครอยากให้เกิด เมื่อมันเกิดแล้วทุกคนอาจจะโทษตัวเองใครๆก็โทษตัวเองผู้ช่วยเขาก็รู้สึกว่าเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมใครอยากจะอย่างนี้ไหมใครอยากจะอย่างนั้นไหม แล้วก็ตอนแรกก็รู้สึก เขาเรียกว่าหนักอึ้ง นะคะทุกคนคงรู้สึกหนักอึ้ง แต่แม่เป็นคนที่เข้าใจมากที่สุด แม่พูดอีกว่าพ่อมีชีวิตที่ดี ดีมากๆนะคะ แล้วสิ่งเดียวที่เราทำให้เขาได้ก็คือทำให้เขาหมดความกังวลใจ หมดห่วง เขาจะหลับแล้วก็ไม่ควรจะต้องให้เขามานั่งรู้สึกว่าเขาต้องมา โอ๋ใครหรือว่ามาอะไรอีกเขาควรจะรู้ว่าเราอยู่ได้ เราโอเค เราจะไปต่อได้เราจะสานต่อชีวิตที่เขาให้ไว้เนี่ย ได้เป็นอย่างดี ก็เลย ก็เลยโอเค มาถึง ก็ได้ไปเห็นพ่อ พอได้เห็นเขา เขา ดูผ่องใส ค่ะเขาไม่ได้ดูเหมือนคนป่วย แล้วเขาก็ดูสงบ ไม่ได้ดูเหมือนตอนช่วงที่เขา ลำบากต่อสู้ ไม่เหมือนช่วงที่เรา ผ่านช่วงเวลาแย่ๆกันมา ค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า พ่อคงไปในที่ที่ดีมากๆแล้วเขาก็คง เหนื่อยมากแล้วจริงๆเพราะเขาดู สงบแล้วก็ดูมีความสุข ที่ได้หลับพักสักที แล้วก็คนดูแลก็บอกว่าก่อนพ่อจะไปพ่อเขาเห็นแสงสีเขียวอันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกับว่าเขาเห็นแสงสีเขียวเราก็เชื่อว่าแสงนั้นแหละเป็นคงเป็นแสงที่นำพาเขาไปในที่ที่ดีค่ะ
คุณแม่ก็คือเข้มแข็งอย่างที่พี่อีฟบอกใช่ไหมคะเพราะว่าท่านก็เป็นคู่ชีวิตกันมาแบบยาวนาน
ค่ะแม่เข้าใจได้ดีกว่าใครๆแล้วอีฟคิดว่าสิ่งหนึ่งที่แม่คิดก็คือเราทุกคนทำดีที่สุดแล้วค่ะถ้าเรารู้เราก็คงไม่ไปมันมีช่วงเวลาที่เราลังเลเหมือนกันว่าเราจะไปดีไหมหรือว่าเราจะอยู่กรุงเทพหรือเราจะยังไงดีแต่บอกตรงๆว่าช่วงนั้นน่ะอีฟคิดตรงๆว่าเราคงต้องใส่ใจแม่บ้างค่ะเพราะว่าแม่ก็ค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกันค่ะแล้วแม่ก็อายุมาก
เหมือนคุณพ่อเหมือนมัน
หมายถึงตอนที่
ตอนนั้น
อ๋อก็บอกค่ะก็บอกเขาว่าก็พูดกับเขาเหมือนปกติว่าเออเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเรารักเขาแค่ไหนและก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อรักแค่ไหนเพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้ามันเป็นความผิดพลาดพ่อก็ให้อภัยได้และก็รู้ว่าพ่อก็รู้ว่าเรามีความตั้งใจอย่างไรเพียงแต่ว่าเขาคงเหนื่อยจริงๆเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดอย่างเช่นอาการแทรกซ้อนที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วนะคะซึ่งสิ่งที่ดีใจมากที่สุดก็คือเราได้ทำตามสิ่งที่เราตั้งใจกันไว้ตั้งแต่แรกว่าเราจะไม่ให้พ่อทรมานเลยซึ่งเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทรมาน
คือน้องอีฟเชื่อว่าคุณพ่อไปสบายไม่มีห่วงอะไรแล้วจริงๆ
อีฟไม่ได้คิดตอนนี้ไม่ได้คิดว่าพ่อไปไหนอีฟยังคิดว่าพ่อยังอยู่กับเราพ่อยังรับแขกนะคะพ่อรู้ว่าคนที่มาเนี่ยมาเพราะรักเขาพ่อกลับบ้านเมื่อวานบอกให้กลับบ้านเขาก็กลับเขาก็อยู่ที่บ้านกับเราแล้วก็เขาอยู่ในที่ที่เขามีความสุขอยู่ในที่ที่เขารู้ว่าทุกคนรักเขาแค่ไหนทุกอย่างที่ทุกคนส่งให้เชื่อมั่นว่าพ่อได้รับนะคะแล้วก็ทุกความตั้งใจทุกความอาลัยทุกความรักพ่อได้รับทุกอย่างรวมถึงอันนี้ขออนุญาตแจ้งเลยผู้ที่ตั้งใจประสงค์จะร่วมทำบุญกับคุณพ่อนะคะอันนี้เราเป็นความตั้งใจของครอบครัวด้วยนะคะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์เราได้รับพระเมตตาเราก็อยากจะช่วยท่านสานต่อพระปณิธานทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนอยากร่วมทำบุญขออนุญาตนำไปสมทบทุนกับมูลนิธินะคะภัทรราชานุสรณ์ขององค์จุฬาภรณ์นะคะเพื่อให้ท่านได้ใช้รักษาดูแลผู้ป่วยต่อไป เอ่อ ขออนุญาตงดรับพวงหรีดค่ะแต่ผู้ที่สั่งแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะเรารู้ว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็บางคนก็สั่งทันทีเลยที่รู้ว่าเรามีเรามีงาน แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้สั่งก็ขออนุญาตให้ไปร่วมสมทบทุนโดยสามารถบริจาคไปทางมูลนิธิได้เลยไม่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาผ่านทางครอบครัวค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันแล้ว
ยังยังยัง
เยี่ยม
มีบุญนะคะ
อ่าที่ผูกพันกับคุณตา
เข้าใจ ขนาดไหน
มีบุญไม่เข้าใจค่ะ
อืม
แล้วเมื่อกี้เขาก็บอกคุณตาหลับเมื่อเช้าก็ยังวิ่งตามคุณตาลงจากบ้าน อีฟถึงรู้ว่าพ่ออยู่ในบ้านก็คือเขาก็อยู่กับเราแหละเราบอกให้เขากลับบ้านกับเราเขาก็กลับค่ะแล้วก็ ก็คิดว่าสิ่งที่เขาห่วงมากๆก็คือหลาน เขาก็คงเป็นห่วงว่าอีฟจะเลี้ยงลูกได้ ได้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอีฟก็บอกเขาแล้วว่าเขาไม่ต้องห่วงอะไรที่พ่อ หมายมั่นจะยกสมบัติให้มีบุญทุกอย่างก็จะเป็นของเขาค่ะ
คุณพ่อ
ดูแลทั้งพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีว่าใครที่ได้รับความรัก จากพ่อแม่แบบที่ได้ ก็คงต้องเข้มแข็งเหมือนกัน อีไม่ได้เป็นลูกคนเดียวที่ เขาเรียกอะไรอะไม่ได้เป็นลูกคนเดียวที่อยู่คนเดียวนะคะอีเป็นลูกคนเดียวที่รายล้อมด้วยสิ่งที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ ดูคนที่มาก็ได้ ดูคนที่มาช่วยงานเรานะคะดูดูพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ อีไม่เคยอยู่คนเดียวนะคะ มันทำให้อีผ่านช่วงเวลาทุกช่วง ได้แค่เพราะว่าอีเป็นลูกพ่อกับแม่ นั่นคือสิ่ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วที่พ่อให้เรา และอีฟก็ภูมิใจกับมัน
ความความที่อาต้อยเนี่ยเป็นที่รักของ คนทั้งประเทศเนี่ย อยากให้น้องอีฟพูดถึงแฟนคลับของอาต้อย
ค่ะ
สักนิดนึง
เมื่อวานนี้อีฟได้รับข้อความ นะคะเยอะมาก ได้รับโทรศัพท์เยอะมากโทรศัพท์อีฟแบตหมดทั้งวันเลย ไม่สามารถตอบใครอะไรได้เลยนะคะ คือญาติใกล้ชิด ญาติห่างๆคนรู้จักแฟนคลับ คนไม่รู้จักกันเลย ทุกทางเลยที่ส่งส่งไปทางญาติก็มี สิ่งหนึ่งที่อีฟรู้ตั้งแต่พ่อยังมีชีวิตก็คือ พ่อเป็นคนที่ ให้ความสุขกับคนอื่น ให้ความรักความเมตตากับเพื่อนร่วมงานพี่น้องในวงการเขาเป็นคนที่ให้อะค่ะวันนี้เขาก็เลยได้รับเขาก็เลยได้รับทุกอย่างเลยที่หลั่งไหลกลับเข้ามาและอีฟก็เชื่อว่าพ่อได้รับทุกทุกอย่างที่ทุกคนส่งเข้ามาเหมือนที่อีฟบอกช่วงที่ตั้งแต่ช่วงที่พ่อป่วยก็มีคนส่งข้อความมาตลอดอีฟก็พยายามอ่านให้เขาฟังนะคะช่วงนั้นอ่านไหวตอนนี้อ่านไม่ไหวแต่คิดว่าคงไม่ต้องอ่านเพราะว่าพ่อคงได้รับเองทุกข้อความ
อีฟ
ก็ขอบคุณมากๆ
อีฟมีคำสอนอะไรของพ่อที่เป็นหลักยึดเหนี่ยวในการใช้ชีวิตหรือว่าดูแลชีวิตตัวเองต่อไปบ้างไหม
มีเยอะเลยค่ะพ่อสอนจนจนวันสุดท้ายเยอะมากๆคำพูดที่พ่อสอนเอาเอาเอานี้เป็นแบบเป็นคำเขาเรียกอะไรนะคำที่เขียนแล้วกันเขาเขียนแปะรถไว้เขาบอกว่าคนแพ้ต้องไม่ท้อคนท้อไม่ใช่คนแพ้อันนี้เป็นคำที่เขาเคยเขียนและเป็นคำที่จำได้ดีนอกจากนี้ก็จะมีการสอนวิธีการใช้ชีวิตพ่อเป็นคนง่ายๆสบายๆถ่อมตัวไม่เคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่อภิสิทธิ์ชนอะไรนะคะนั่นคือทำให้เขาเป็นคนที่แบบคนรักเขาอีฟก็เลียนแบบเขาใช้ชีวิตง่ายๆอะไรก็ได้ก็เขาสอนให้รู้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเปลี่ยนแปลงได้ตลอดคือพ่ออีฟเริ่มต้นจากศูนย์ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดวันหนึ่งเนี่ยปลายทางของชีวิตเนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้อีกนี่แหละค่ะก็คือเป็นสิ่งที่พ่อให้ไว้จนแม้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังสอนให้รู้ว่าความกตัญญูคืออะไร
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เห็น อีกขอนิดนึงครับเห็นว่าตั้งใจจะเก็บศพคุณพ่อไว้ร้อยวัน
พอพออีก
ค่ะ
แล้วยัง
ก็คือแผนนะคะอันนี้แผนก่อนนะคะคืออีฟคิดว่าช่วงนี้โควิดคนก็อาจจะทยอยทยอยกันมาก็เลยคิดว่าเราอาจจะมีการสวดทุกทุกสัปดาห์ไปจนกว่าจะครบร้อยวัน
ค่ะพี่อีฟขอเรื่องพลังใจในการสู้มะเร็งอีกสักเรื่องค่ะเพราะว่าผู้คนพูดถึงเยอะมากอาต้อยยังไงบ้างคะพลัง
ก็พ่อก็มีพลังของทุกคนที่ส่งมาพลังของครอบครัวแล้วก็หลานเป็นเป็นแกนกลางนะคะแล้วก็เป็นข้อต่อรองเวลากินไม่กินเวลาอะไรเงี้ยเราก็จะมีหลานเป็นข้อต่อรองว่าเออทานหน่อยนะคะจะได้มีแรงเล่นกับหลานนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีฟคิดว่าพ่อเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆแต่ไหนแต่ไรมาพ่อทำงานแค่ไหนดึกแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยไม่กลับบ้านกลับบ้านทุกวันตั้งแต่อีฟเด็กเขาก็กลับมาก็อดหลับอดนอนอุ้มเราตั้งแต่อีฟยังเล็กๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้เรารู้ว่าพลังใจของเขาก็คือความที่เขาอยากอยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด
อืม ค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ